โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะค่ะ คุณพี่ มาเบิ่งมันบ่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมาหยังเนาะนี่
จ้าหวัดดีค่ะ โอ้ยพอดีผ่านมาก็เลยมาถามว่าเฮ็ดอีหยังเนาะซั่นดอก โอ้
หญ้ามันค่ะ
อู้มันคืองามแท้ล่ะพี่
จ้างามอยู่บ่ค่ะ
อู้ โอ้ยงามอยู่โอ้ได้ใส่หยังบำรุงอยู่บ่ค่ะเนี่ย
โอ้ยมีเห็น ชีวภาพโสมแดงค่ะ
โอ้เป็นจังสั้นดอกปฏิเจอใจละโอ้มีสองมีจักโตแล้วค่ะ
จ้าโสมแดง
คุณพี่
ค่ะมีโสมแดงกับอะมิโนนี่แหละค่ะ
โอ้วิธีใส่ขึ้นใส่จังใดคือมางามแท้ค่ะ
โอ้ยขั้นแรกขั้นแรกก่อนสิลงปลูกก็เอาโสมแดงนี่ไปแช่ทอดมันก่อนค่ะ
โอ้ต้องแช่ทอดมันก่อนบัดติ
ค่ะแช่ทอดมัน
โอ้แช่แช่เพื่อหยังล่ะพี่
แช่เพื่อให้มันแตกหากเร็ว
โอ้มาปลูก
ตาติดตาดีแตกยอดหากออกมางาม
อืม โอ
เขาก็มาลงปลูกปลูกแล้วก็ให้ต้นมันแข็งแรง
้ อ๋อ
บ่เหี่ยวบ่ตายปักทุกต้นได้ทุกต้นเลย
โอ้ มันจังหนาจังอันบ่ตายบ่เหี่ยวติพี่
ค่ะ
โอ้
ต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามเบิ่งแน่เขียวคักแน่ยังวะ
อืม เอ อ
อันนี้
แช่โดนบ่ค่ะจังเอามาปลูก
โอ้ยแค่สามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะ
โอ้แต่ละก็ปลูกเลยบ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้งามปานนี้ได้ใส่เย็น ได้บำรุงอีกอยู่บ่ค่ะพี่เนี่ย
นี่นี่เอกเพิ่งจะฉีดมาได้อัน เฮ้ยสองเที่ยวแล้วค่ะนี่
โอ้สองเที่ยอู้สองเที่ยงามปานนี้อู้งามคักอยู่งามคักอยู่
ค่ะ
โอ้บ่ถ้าสนใจสิได้เฮ็ดจังใดได้บ่อี
โอ้ยคันสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะนี่
โอ
ติด้ต่อนำอยู่อันนี้ล่ะค่ะ
อัน อ๋อ อันคุณ
ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์หกสามหนึ่งห้าสี่เด้อค่ะ
โอ้บอกค่ะ โอ้ได้ได้ได้เห็นสิได้บอกพี่บอกน้องว่ามันเพิ่นงามงาม
จ้า
อ๋อสิได้สีดอีกจักเทื่อบ่ค่ะเนี่ย
อีกเที่ยหนึงมาลงหัวลงหัวสิฉีดผสมที่เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักค่ะ
โอ้มีอีกตัวหนึ่งเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ อีกประมาณอยู่สองเดือนมันก็สิได้ประมาณอยู่สามเดือนค่อยมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีก โอ้สองเดือนสามเดือนจังมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว้ายสิได้มาเบิ่งน้ำอยู่แล้วสั่นถ้าสนใจสิได้ไปลงได้น้ำแน่ โอ
สนใจก็ติดต่อมาเด้อค่ะมีเบอร์โทรอยู่
้ โอ้สน อ๋อมีเบอร์โทรพร้อมบ่ค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าแปดสองศูนย์หกสามหนึ่งห้าสี่เด้อค่ะ
โอ้ โอ้
มาไว้
โอ้ค่ะค่ะค่ะโอ้สิได้บอกพี่บอกน้องละเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้ไว้เบิ่ง
นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แดงอาหารชูกำลังพืชค่ะ
โอเคค่ะ